ปวดกระดูกปวดเข่าทำไมต้องกินวิตามินดีสามคู่กับ เคสอง คู่หูบำรุงกระดูกที่ขาดไม่ได้ ก่อนที่จะไปฟังนะคะฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ วิตามินดีสามและ เคสองเนี่ยเป็นเสมือนคู่หูที่ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว โดยทั้งสองตัวนี้นะคะ มีหน้าที่หลักๆก็คือวิตามินดีสามเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมจากอาหารได้ดีขึ้น ส่วนวิตามินเคสองนะคะ จะช่วยนำแคลเซียมที่ดูดซึมไปเนี่ยไปสะสมที่กระดูกและฟันแทนที่จะไปเกาะตามหลอดเลือดของเรานะคะเมื่อทั้งสองเนี่ยทำงานร่วมกันจะเกิดประโยชน์มากมายเลยนะ เช่น กระดูกแข็งแรงนะคะ ทำให้กระดูกแข็งแรง ความเสี่ยงที่กระดูกจะบาดเจ็บเนี่ยก็น้อยลง อย่างที่สองคือฟันเราแข็งแรงขึ้น จะช่วยทำให้ฟันแข็งแรงแล้วก็ปัญหาฟันผุเนี่ยเกิดขึ้นน้อยลงนะคะ ส่วนที่สามก็คือจะช่วยดูแลเรื่องของระบบหัวใจนะ ช่วยทำให้ความเสี่ยงของการเกิดการสะสมของแคลเซียมในหลอดเลือดเนี่ยก็ลดน้อยลงด้วยนะคะ และทำไมเราจะต้องกินวิตามินดีสามแล้วก็ เคสองคู่กันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการเสริมประสิทธิภาพนะ การทานวิตามินดีสามและ เคสองร่วมกันเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมและนำแคลเซียมไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อย่างที่สองคือการป้องกันการเกิดปัญหานะ การทานวิตามินดีสามอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้แคลเซียมเนี่ยไปสะสมตามหลอดเลือดได้นะคะ ซึ่งอาจจะเพิ่มความเสี่ยงเกี่ยวกับหัวใจที่ตามมาได้นั่นเองนะคะ แนะนำวิตามินดีสามบวก เคสอง เมดเน็กซ์ วิตามินดีสามช่วยดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย และวิตามินเคในรูปแบบเมนาควิโนนเจ็ดหรือ เอ็ม เค เจ็ด มีหน้าที่นำแคลเซียมไปสะสมที่กระดูก ทำให้กระดูกแข็งแรง และนอกจากนั้นนะคะ วิตามินดีสามและ เคสองของเมดเน็กซ์ยังให้ปริมาณวิตามินดีสามและ เคสองในปริมาณที่สูงสุดที่อย.อนุญาตด้วยนะคะ หนึ่ง ขวดบรรจุ สามสิบ แคปซูล สามารถหาซื้อในร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ และ TikTok Shop ในตะกร้าสีเหลืองด้านซ้ายมือที่โบปักตะกร้าไว้ได้เลยนะคะ และหากใครอยากปรึกษากับโบโดยตรง สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ